โอเคครับผมโอเคครับผมสามสองหนึ่งสวัสดีครับพวกเรา DIY สวัสดีครับสมุยครับสวัสดีครับชิต้าครับสวัสดีครับปาะครับสวัสดีครับอูครับสวัสดีครับแฟรงครับสวัสดีครับต่างครับ สำหรับรโปรเจกที่เพิ่งเปิดตัวไปเมื่อกี้ก็ถือว่าเป็นอีกก้าหนึ่งของเราเลยครับที่จะได้ไปเรียนรู้เนาะแล้วก็ถือเป็นประสบการณ์ที่ดีของพวกเราที่จะมาถึงเ,เร็วๆนี้เนาะครับตเต้นเต้นไหมเต้นเต้นไหมเออสำหรับสมุยคิดว่ามันมันเป็นประตูอีกบานหนึ่งด้วยแล้วก็เป็นการทํางานที่เราคิดว่าต่อไปเนี้ยการทํางานอันนี้จะทําให้เราได้พัฒนาแล้วก็เติบโตในวงการไปในทางที่ดีขึ้นเพราะว่า ทางไซคิกฟีเวอร์แล้วก็บอลิสติกบอยเนี่ยก็เป็นวงที่มีคุณภาพเนาะอาจจะเป็นวงใหม่แต่ว่าเป็นวงที่มีคุณภาพทั้งเรื่องการร้องการเต้นแรปแล้วก็การทัฒนาคติในการใช้ชีวิตเขาด้วยพวกก็หวังว่านะ่าจะได้เรียนรู้กันไปเรื่อยๆครับผมผมก็ตื่นเต้นฮะอยากไปเที่ยวญี่ปุ่นอยู่แล้วครับ <laughs> ชอบอาหารญี่ปุ่นครับอร่อยครับเหมือนกันครับเหมือนกันครับ <laughs> คือผมรู้สึกว่าโอเคเรา ไปในฐานะที่เป็นเพื่อนร่วมงานกันด้วยครับแต่ในขณะเดียวกันเราก็อยากไปศึกษาวัฒนธรรมเลยด้วยจะได้แบบแลกเปลี่ยนอะไรกันครับมีอะไรหลายอย่างเลยที่เป็นประสบการณ์ใหม่ๆแน่นอนแล้วก็เราจะได้นี่ครับเปิดโลกพวกเราเหมือนกันพวกเราก็หมายมากก็ฝันเมื่อฝักตัวอีกทีนึงนะครับครับก็ดีใจมากครับแล้วก็เป็นเกียรติมากๆเลยที่ได้ร่วมงานกันอีกเนาะสำหรับสกีฟีเวอร์แล้วก็บอลที่ิบบอยครับก็ไว้เจอกันนะครับครับก็องูนะครับก็ตื่นเต้นมากรู้สึกว่า เรากำลังจะไปประจนภัยร, <c oughs> รู้สึกว่าเราต้องได้ประสบการณ์อีกมากมายแน่นอนเพราะว่าเราต้องทำงานกับทั้งไซคกฟีเวอร์ทั้งบริสิกบอยค่ายเอลดีเฮดนั่นเองครับก็รู้สึกขอบคุณมา,มากแล้วก็ดีใจมากที่ได้ร่วมงานกันครับแล้วผมก็เหมือนแบบรู้สึกว่าเหมือนฝันนะเพราะว่าเราไปถึงปุ๊บเราดูแผนแล้วก็โอ้โหมันเป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่มากสำหรับพวกเราซึ่งเป็นวงใหม่แต่ว่าได้ประสบการณ์ที่แบบ ได้โอกาสที่ได้รับประสบการณ์ดีๆพวกเราก็ทำให้เต็มที่สุดครับแล้วก็เอามาขร้าตัวเองเนาะสร้างผลงานดีๆกันต่อไปครับใช่ถือว่าเป็นโอกาสในชีวิตที่หาได้ยากแล้วกันครับผมที่เพิ่งเราเพิ่งเดบิวต์กันไปด้วยแล้วนี่ก็เป็นโปรเจกต์ที่2ที่ต่อมาด้วยซ้ำนะก็ถือว่าเป็นโปรเจกต์ยักษ์ใหญ่เราเอาจริงจริง ตอนนี้ยังรู้สึกดีใจแล้วก็ตื่นเต้น,ตนตอ่ะยังรู้สึกดีใจและตื่นเต้นมากๆก็คิดว่าจะทําโอกาสครั้งนี้ให้มันดีที่สุดครับทำกับให้ให,ให้สมกับโอกาสที่ได้รับนะคร<ม>ับเราก็แบบเหมือนิุงเดบิวมาแล้วเรามีแบบผลงานแลวการจะมีผลงานแล้วได้ไปญี่ปุ่นด้วยงี้ยเราก็รู้สึกว่าเราก็อยากทำให้มันดีที่สุดให้เหมาะสมกับโอกาสที่เราได้รับเราก็เซอร์ไพรส์เหมือนกันเซอร์ไพรส์จริงไม่ใจทุกคนเราก็เซอร์ไพรส์เชียรเพราะว่าเป็นแผนที่เราไม่คิดว่ามันจะยิ่งใหญ่ขนาดนี้แต่ว่าถือว่าเป็นเป็นการที่เราได้รับร หมดหมดครั้งแล้วครับไหนลองสักคำหนึ่งไหนลองสักคำหนึ่งกิวด้งเนี่ยชาวนาเหนือคิดว่าเดี๋ยวจะคงไปเรียนรู้ที่นั่นอีกเยอะนะครับผมโอ้ก็เบรดเฟนเบรดเฟนชอบนะผมชอบอยู่กับทางไซคิกปีเวอร์เนาะมันเหมือนมันเหมือนเพื่อนที่คุยกันคนละภาษาก็จริงแต่ว่าเราก็พยายามที่จะคุยกันให้มันรู้เรื่องอ่ะอาจจะ ภาษาอังกฤษบ้างภาษาญี่ปุ่นบ้างเราพยายามที่จะคอนเน็กกันตลอดเคมีเนาะเคมีมันไปด้วยกันในเรื่องแบบว่าไม่ว่าจะเรื่องทัศกคติเรื่องแพชชั่นหรือแม้กระทั่งเรื่องนิสัยใจคอที่แบบเราคุยเล่นกันเหมือนเหมือนเพื่อนสนิทรือแบบรู้จักกันมาได้แบบสักพักหนึ่งเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วทางเขาเองก็ถือว่าแบบไม่ได้ถือตัวเลยอะไรอย่างเงี้ยพวกเราก็รู้สึกเหมือนเป็นเพื่อนกันด้วยมากกว่าที่จะแบบเป็นแค่ร่วมงานกันอาอา้าครับผมซิงเกิลสอง ก็ก็อย <gegen violin> <warfare> ู <left> ่ในช่วงเตรียมโอรเจ็ต์ซ <kind abonn és> ิงเกิลสองครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวนี้ด้วยเปล่าเดี๋ยวเดี๋ยวนี้เปล่าเราติดตามแล้วกันครับติดตามไรนะฮรดูมีพีรู้สุดๆไม่มีเลยครับอ้าวคือมันคงไม่ออกจากคอนเซ็ปต์ของเรามากกับความเป็นวงความเป็นดีวายเนี่ยแหละฮะก็ยังคงคอนเซ็ปต์ความเป็น dream evolution อยู่แล้วก็ ยังไงทําเต็มที่อยู่แล้วสนุกแน่นอนเพลงต่อไปคือพวกเราจะให้ energy อันนี้เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วก็เดี๋ยวรอติดตามกันในใช่ถูกว่าขัตอๆใช่เป็นก้าวที่ของเราพัฒนาการก็รอติดตามครับผมครับผมอ่าครับผมก็เร็วๆนี้นะครับผมกับงานเทศกาล s u m m e r f เฟสที่จะจัดเร็วๆนี้ที่เซนต r แอนเวลด์นะฮะ14 15 16ครับผมบอกเลยว่า ยกกองทัพคนลหลอกมาแบบเต็มที่แน่นอนบอกเลยว่าสนุกครับผม Super Fluid Fest 2023ครับผม Super Fluid ใช่ใช่ก็จะมีไม่ใช่แค่คนลหลอกแม้เรามีศิลปินอื่นๆนะก็ต้องรอติดตามไลฟ์อัพครับผมแล้วก็อยากฝากงานที่พวกเราจะไปที่ญี่ปุ่นกันด้วยเนาะครับผมวันที่26 26นาม26มีนาคม26มิถุนาคม26มีนาครับผมก็จัดฝากกันวันที่26มิถุนายนนี้นะครับผมกับ Psychic Fever Live Tour ครับผมก็บอกเลยจัดเต็มแน่นอนครับแล้วก็ยังมี ออกโทป๊อป2023เ่ยครับก็อยากให้ทุกคนรอติดตามนะครับเดือนตุลานะฮะก็จะมีทางไซคิดฟีเ e อร์แล้วก็บ l l ิสติกบอยมาด้วยแล้วก็เซอร์ไพรส์ก็อาจจะมีศิลปินกลุ่มอื่นได้ L D H มาร่วมกันด้วยนะครับผมอยากให้รอรุ้นกันนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับเฮ้